เมื่อสาวสวยคนนี้ต้องโดนข่มเหงทั้งร่างกายและจิตใจ เพราะเธอพิการไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ สวัสดีครับชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง The Uncle หนังเปิดตัวที่นางเอกสาวอิปเซที่พิการนอนติดเตียงไม่อาจลุกขึ้นได้ และมักจะมีพวกกลุ่มวัยรุ่น แอบเข้ามาเล่นดนตรี ก่อกวนเธอที่ห้องอยู่เป็นประจำ เมื่อได้ยินเสียงภายนอกทุกคนก็รีบหนีออกทางหน้าต่าง เพราะเป็นเวลาที่จายองเจ้าหน้าที่สถานสงเคราะห์จะเข้ามาดูแลนางเอกเปลี่ยนผ้าอนามัย แต่เห็นสวยๆแบบนี้ เธอก็โรคจิตเอาเรื่องมักจะทำร้ายรังแกนางเอกเพื่อระบายอารมณ์ แต่พอได้ยินเสียงคุณคิม จายองก็รีบสร้างภาพเป็นนางฟ้าผู้แสนดี คุณคิมนั้นเป็นหัวหน้าจายอง คอยดูแลพื้นที่เขตนี้ แน่นอนครับว่าเขาชอบนางเอกทำให้จายองไม่พอใจ ประเด็นสำคัญคือมันแอบคิดไม่ดีไม่ร้ายกับนางเอก แล้วบาทหลวงก็แวะมาเยี่ยมนางเอกที่บ้าน เพราะเขามีธุระจะไม่อยู่หลายวัน จึงฝากไอ้สองตัวบาทให้ช่วยดูแลอิปเซ หัวหน้าคิมถามจายองว่าได้เอาข้าวให้นางเอกกินหรือยัง เธอก็โกหกว่าเรียบร้อย ทั้งที่ความจริงนางเอกยังไม่ได้กิน จายองทวงถามหัวหน้าคิมเรื่องที่เคยรับปากว่าจะบรรจุเธอเป็นลูกจ้างประจำ เขาก็บอกว่าใจเย็นๆไม่ต้องห่วง แล้วนางเอกก็นอนฟังเสียงจายอง ร้องครวญครางลั่นบ้าน อันนี้แอดไม่รู้จริงๆเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะหนังถ่ายแต่ขา แต่ไม่สาบานนะครับ คืนนั้นนางเอกก็ถูกพวกวัยรุ่นก่อกวนเหมือนเคย จนเผลอนอนหลับไปตอนตี 3โดยมีชายแก่คนหนึ่งคอยแอบมองอยู่ เช้าวันต่อมานางเอกก็ตกใจมากที่จู่ๆมีชายใบ้ขึ้นมานอนบนเตียง แถมเขายังดันเธอตกที่นอน เมื่อชายใบ้เห็นว่านางเอกพิการไม่สามารถลุกได้ เขาก็อุ้มเธอโยนลงบนเตียง เขามีอาการเครียดที่เห็นนางเอกเป็นเช่นนี้ เลยแก้เครียดด้วยการดูหนังผู้ใหญ่เปิดเสียงดังลั่นร้องครวญครางให้นางเอกฟัง สักพักชายใบ้ก็ทำอาหารเข้ามาให้นางเอก ซึ่งเธอก็ปัดทิ้งลงพื้นไม่ยอมกิน เขาจึงได้ยกโต๊ะเข้ามา ใช้เข็มขัดรัดนางเอกไว้กับเก้าอี้บังคับให้เธอกินข้าว พอทานได้สักพักเธอก็อ้วกออกมา เขาจึงอุ้มเธอเข้าไปในห้องน้ำ นางเอกอายขอให้หนุ่มใบ้ออกไปรอภายนอก แต่ความจริงเธอคิดจะฆ่าตัวตาย ดีว่าหนุ่มใบ้เข้ามาช่วยไว้ทัน แล้วหัวหน้าคิมก็ได้รู้ว่าหนุ่มใบ้คือลุงแท้ๆของนางเอก ประเด็นสำคัญก็คือเขาเพิ่งถูกปล่อยตัวออกจากคุกข้อหาข่มขืนแล้วฆ่า เมื่อจายองรู้ก็ตกใจ ชิปไก่แล้วกู งานนี้จะรอดไหมเนี่ย นั่นทำให้จายองไม่สามารถรังแกนางเอกได้อีก เพราะมีลุงใบ้คอยดูแลอยู่ไม่ห่าง ซึ่งข้อเสียของลุงแกก็คือ เขาชอบเปิดดูหนังผู้ใหญ่ เสียงดังลั่นบ้าน จนนางเอกทนฟังไม่ไหว ต้องคลานลงมาจากด้านบน แต่ก่อนจะปิดก็ขอดูสักหน่อย ว่ามันสนุกตรงไหนทำให้คืนนั้นอิปเซนอนอยู่ที่พื้นชั้นล่าง วันต่อมานางเอกขอให้คุณลุงช่วยซื้อสีน้ำให้หน่อย พร้อมกับถามว่ารู้สึกยังไงเหรอคะ ที่ทำกิจกรรมโดยปราศจากความรัก เมื่อคุณลุงได้ยินก็ขำจนตกเก้าอี้ วันหนึ่งหนุ่มนักดนตรีได้ปีนขึ้นมาบนห้อง คุณลุงก็เลยจัดหนักและใช้ไม้ตีปิดล็อกหน้าต่าง เมื่อบาทหลวงกลับมาหัวหน้าคิมก็บอกว่า เขาไม่เห็นด้วยที่คุณลุงจะอยู่ที่นี่กับหลานสาวที่โตแล้วตามลำพัง นอกจากนั้นเขายังทำให้จายองรู้สึกหวาดกลัว ถ้าเธอลาออกก็ไม่รู้จะหาใครมาทำแทน เพราะเจ้าหน้าที่มันหายาก แล้วทุกวันนี้ที่อิฟเซอยู่ได้ก็ด้วยเงินสนับสนุนจากรัฐบาล ผมคิดว่าเราควรให้คุณลุงไปอยู่ที่อื่น เพื่อให้จายองทำงานได้สะดวก แต่บาทหลวงไม่เห็นด้วย เพราะที่นี่เป็นบ้านของคุณลุงเหมือนกัน ผมว่าเรื่องนี้เราควรให้อิฟเซเป็นคนตัดสินใจดีกว่า ซึ่งนางเอกก็เลือกที่จะให้คุณลุงอยู่ที่นี่ต่อ หลังจากวันนั้นชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไป นางเอกนั่งดูหนังผู้ใหญ่กับคุณลุงอย่างสนอกสนใจ แล้วคุณลุงก็ได้ทำรถเข็นให้อิฟเซ ถือเป็นช่วงเวลาที่เธอมีความสุขมากที่สุด จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งมาที่บ้าน นายตำรวจได้บอกคุณลุงว่า หากเขาคิดจะอยู่ที่นี่ต่อ ก็ควรบอกความจริงกับนางเอก เรื่องที่เขาเป็นคนฆ่าข่มขืนพี่สะใภ้ซึ่งเป็นแม่ของนางเอก เช้าวันต่อมาคุณลุงก็ทำอาหารแบบจัดเต็ม แต่นางเอกก็กินไม่ลง เพราะเห็นเขาเก็บกระเป๋าเตรียมจากไป แล้วคุณลุงก็เล่าความจริง เรื่องที่เขาเป็นคนฆ่าแม่นางเอกทำให้เธอเสียใจมาก หลังจากที่คุณลุงออกจากบ้าน ชีวิตของนางเอกก็กลับสู่โลกแห่งความเศร้าหมองสำหรับท่านที่ชอบดูหนัง Netflix จะจ่ายแพงทำไม ดูกับ Netflix Theater เพียงเดือนละ 129 บาทเท่านั้น จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง แถมยังมีหนังแนวออสออสจะกิ้งแกลดให้ดูอีกเพียบ สามารถรับชมได้ทุกแพลตฟอร์ม พิเศษเพียงบอกว่ามาจากช่องชีวิตติดหนัง ลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือน สมัครง่ายไม่มีสัญญาผูกมัด เพียงสแกน QR Code หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ คืนหนึ่งบาทหลวงได้แวะมาหานางเอกที่บ้าน โดยเล่าเรื่องราวก่อนที่เธอจะเกิดว่าคุณลุงของเธอได้ย้ายออกจากบ้านหลังนี้ แต่หลังจากที่พ่อของนางเอกเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุ ตอนที่เธออายุได้5 ขวบ คุณลุงก็กลับมาอยู่ที่นี่อีกครั้ง เขาคอยดูแลเอาใจใส่อิปเซและแม่ของเธอเป็นอย่างดี เพราะคุณลุงรักแม่นางเอก ซึ่งในเวลานั้นไม่ว่าใครต่างก็หลงไหลแม่ของเธอ ทุกคนล้วนรอโอกาสนี้ นั่นทำให้บาทหลวงรู้สึกไม่พอใจมากกับการที่คุณลุงกลับมา ซึ่งในหมู่บ้านต่างลือกันว่าเหตุผลที่คุณลุงจากไปก่อนหน้านี้ เพราะเขาผิดหวังที่แม่นางเอกเลือกแต่งงานกับพี่ชาย และเมาส์กันว่าความจริงอิปเซคือลูกของคุณลุง โดยข่าวลือทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นเป็นฝีมือของบาทหลวง เมื่อไม่สามารถครอบครองก็อยากจะทำลาย ประเด็นคือตอนนี้อิปเซโตเป็นสาวและหน้าตาเหมือนกับแม่ เขาคิดที่จะมีความสัมพันธ์กับเธอ ทว่าคุณลุงได้มาที่ห้องพอดี บาทหลวงก็รีบแก้ตัวว่าเข็มขัดหลุดซะอย่างนั้น มึงคิดว่ากูโง่หรือไงวะ แล้วคุณลุงก็เปิดก่อนเลยครับ แต่ดันสู้บาทหลวงไม่ได้ เกือบโดนมันฆ่าด้วยซ้ำ ดีว่าวิญญาณแม่นางเอกมาช่วยเอาไว้ คุณลุงเลยมีโอกาสยำตีนไก่ใส่บาทหลวงจนเสียชีวิต แล้วคุณลุงก็เห็นว่านางเอกเอาแต่วาดภาพที่เศร้าหมองเต็มห้องไปหมด หลังจากนั้นเธอก็พยายามผูกคอฆ่าตัวตาย เพราะไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่ออะไร โชคดีที่คุณลุงเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทัน แล้วนางเอกก็เปลี่ยนความคิดเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อล้างแค้น เธอเปลี่ยนสีผมแต่งหน้า พอคุณลุงเห็นก็อดขำไม่ได้ เมื่อจายองมาที่บ้านเห็นนางเอกเข้าก็ตกใจที่เห็นเธออยู่ด้านหลัง นางเอกชวนจายองนั่งดื่มชาร้อนแล้วแกล้งสาดใส่ทำให้เธอตกใจกลัว เพราะนางเอกต้องการเห็นสีหน้าที่หวาดกลัวของจายอง นางเอกล่ามโซ่จายองเพื่อวาดรูปบนใบหน้าของเธอ สักพักจายองก็เหลือบไปเห็นศพของบาทหลวง ด้วยความที่บาทหลวงไม่ได้กลับบ้าน พ่อของเขาจึงมาแอบดูที่หน้าต่าง เข้าใจว่าลูกชายนอนอยู่บนเตียงกับนางเอก เขาจึงเข้ามาตามลูกชาย พอประตูเปิดจายองก็รีบวิ่งหนี แต่ติดโซ่ที่ล่ามเอาไว้ ส่วนชายแก่ก็พลัดตกบันไดเสียชีวิต แล้วหนังก็เล่าย้อนว่าชายแก่มีส่วนรู้เห็น ปิดบังเรื่องการตายของแม่นางเอก ต่อมาหัวหน้าคิมได้มาที่บ้าน เห็นอิปเซนอนอยู่บนเตียงในสภาพที่เต็มไปด้วยดอกไม้ มันก็คิดจะทำมิดีมิร้าย แล้วคุณลุงก็โผล่ออกมา นางเอกได้แอบบันทึกหลักฐานที่หัวหน้าคิมแอบล่วงละเมิดเธอ แล้วเธอก็บังคับให้จายองกินกล้วยเล็บมือนางหัวหน้าคิม ด้วยความแค้นเป็นทุนเดิม จายองเลยตอนแม่งซะเลย เป็นที่มาของคำว่า หมูตอน ทางด้านของเหล่าวัยรุ่นได้ปีนขึ้นมาที่ห้องของนางเอกเหมือนเคย แต่หนนี้ไม่พบตัวเธอ พอลงมาด้านล่างพวกมันทุกคนก็ถูกคุณลุงจัดการจนเรียบ หลังแก้แค้นเสร็จนางเอกกับลุงก็คิดจะหลบหนี แต่ดันมีเจ้าหน้าที่ตำรวจแวะมาที่บ้านพอดี จึงเกิดการต่อสู้ จายองถูกยิงเสียชีวิต และแม้ว่าคุณลุงจะแย่งปืนฆ่านายตำรวจได้ แต่เขาเองก็ถูกแทงจนเสียชีวิตเช่นกัน เมื่อทุกคนตายหมด นางเอกจึงพยายามลุกขึ้นยืน แล้วเธอก็ยืนขึ้นมาได้ซะอย่างนั้น เพิ่งจะรู้ว่าจริงๆ เราไม่ได้พิการนี่นา สุดท้ายหนังก็ได้เฉลยว่า แม่นางเอกถูกกลุ่มวัยรุ่นลุมข่มขืน คุณลุงจึงรีบพาหนูน้อยขึ้นเตียง บอกให้แกล้งนอนหลับเป็นตาย ห้ามลุกเด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โดยพวกมันพยายามจัดฉากว่าคุณลุงได้ข่มขืนแม่นางเอก แต่คุณลุงก็ไม่ยอม และเป็นคนฆ่าแม่ของอิฟเซ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้คุณลุงถูกวัยรุ่นใช้มีดปาดคอ จนเป็นใบ้รอดตายมาแบบปาฏิหาริย์ซึ่งพ่อของบาทหลวงคือนายตำรวจที่เก็บกวาดสถานที่ในตอนนั้น โดยส่วนตัวเมื่อดูจบ ผมก็เชื่อว่าเรื่องแบบนี้มีอยู่ในชีวิตจริง ที่คนพิการมักจะถูกทำร้ายข่มเหงรังแก จากคนที่มีร่างกายปกติ ถือเป็นเรื่องที่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่ง แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ ยังไงก็คอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับ สุดท้ายหากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง กดติดตาม ทั้ง YouTube และแฟนเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ แล้วถ้าคุณอยากดู Netflix ราคาถูกแบบคุ้มๆ ก็สแกน QR Code บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ